สวัสดีเจ้าของแฟรนไชส์ใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเจจะมาพูดถึงในเรื่องของช่องทางรายได้นะครับ ที่ ทุกท่านสามารถที่จะทำได้ในธุรกิจนี้นะครับ ในธุรกิจของเรานะครับ หลังจากที่ท่านได้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์แล้วเนี่ยนะครับ ท่านสามารถสร้างรายได้ถึง 3 ช่องทาง นะครับ ช่องทางที่1นะครับ เป็นช่องทางที่ เป็นรายได้แน่นอนที่ทุกท่าน ทำได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นรายได้จากการ ขายกาแฟนะครับ กำไรที่ท่านจะได้จากการขายก็คือ 50% ต่อแก้ว หรือว่า 5 บาทนั่นเองนะครับ รายได้ช่องทางที่ 2 เราเรียกว่าเป็นรายได้จากการ ต่อยอดขยาย แฟรนไชส์ นะครับ ซึ่งวันนี้การขยายแฟรนไชส์ท่านจะมีรายได้ จากการขยายคือ 20-30% ต่อ แฟรนไชส์ที่ท่านสามารถขยายได้นะครับผม แล้วก็ช่องทางที่ 3 ก็คือเป็นรายได้ในเรื่องของ ปันผล นะครับ เป็นเงินปันผล จากค่าผงกาแฟ นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 3% นะครับ ของกาแฟทุกถุงที่ทุกท่านซื้อนะครับผม โอเค วันนี้เรามาดูรายได้ช่องทางที่ 1 ก่อนนะครับผม รายได้จากการขายกาแฟ กาแฟเราแก้วละ 10 บาท ทุกท่านขายกาแฟทุกๆครั้งเนี่ยท่านจะได้กำไรคือ 50% ต่อแก้ว หรือว่า 5 บาท นะครับ ต้นทุน ที่ท่านจะซื้อจากบริษัทจะมีแค่ 2 อย่างคือตัวกาแฟ และก็แก้วนะครับ ซึ่งต้นทุนกาแฟอยู่ที่ 110 บาท แก้วเนี่ยใบละบาท กาแฟ 1 ถุงเนี่ยจะชงได้ประมาณ 28 แก้วนะครับ หารเฉลี่ยมาแล้วต้นทุนของเราจะตกประมาณ 5 บาทต่อแก้ว นะครับผม วันนี้สมมุติว่าทุกท่านมี ตู้ 1 ตู้เนี่ยเอาไปตั้งในโรงงาน ขายได้วันละ100 แก้ว กำไรที่ท่านจะได้ก็คือ วันละ 500 นะครับผม เดือนหนึ่ง ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 นะครับ บางโรงอาจจะได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าวันนี้ท่านมีมากกว่า 1 ตู้ เช่นท่านมี 10 ตู้ รายได้ท่านก็คูณ 10 ไปก็เดือนหนึ่งประมาณ 150,000 นะครับ นั้นรายได้ตรงนี้ จากการขายกาแฟเนี่ยฮะ จะมากจะน้อยเนี่ยหัวใจก็คือ ทำเลครับ เพราะฉะนั้นในบางทำเลนะครับ อาจจะขายได้มากได้น้อย อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าบางทำเล อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ข้อดีของธุรกิจเราคือ เราสามารถเลือก ทำเล ที่ดีกว่าได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบางทำเลเนี่ยที่เราไปตั้งเนี่ยเราอาจจะไม่พอใจ เราก็สามารถถอดปลั๊กแล้วก็ไปเสียบที่ใหม่ได้ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นวันนี้การที่ทุกท่านมาลงทุนในธุรกิจของเรานะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบ เงินฝาก ที่เราเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับยกตัวอย่างสัก 60,000 ละกัน วันนี้ทุกท่านอาจจะเอาเงินไปฝากธนาคาร 60,000 เนี่ยท่านจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 1% ต่อปี อันนี้ฝากประจำนะครับ ก็ 600 บาท หาร 12 ก็ นี่ก็คือดอกเบี้ยที่ท่านจะได้คือเดือนละ 50 บาท แต่วันนี้ครับ ตู้กาแฟของเรา เราเอาไปตั้ง นะใช่ไหมครับ มันก็ขายกาแฟแล้วก็เก็บเงินให้เราทุกๆแก้วใช่ไหมครับ ท่านลงทุนเท่ากัน 60,000 และท่านได้ทรัพย์สินนะครับ ได้เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับบริษัทด้วยนะครับ ซึ่งเงิน 60,000 ตรงนี้ สมมติว่าท่านขายได้เฉลี่ยสักวันละ 20 แก้ว นะครับกำไรท่านได้ 5 บาท ท่านได้กำไรวันละ100 เดือนหนึ่งเท่าไหร่ครับ 3,000 บาทต่อเดือน คุณเห็นไหมครับ ตัวเลขเนี่ย มันแตกต่างกันถึง 60 เท่า นะครับ จะเห็นว่าวันนี้การลงทุน ธุรกิจตู้กาแฟเหรียญเนี่ยหลายๆท่านที่ ไม่เคยเริ่มต้นธุรกิจ หรือคิดอยากจะเริ่มต้นธุรกิจ ธุรกิจนี้เนี่ยการันตีได้เลยนะว่ากาแฟแก้วละ10 บาทเนี่ยยังไงก็ขายได้ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่ทำเลถูกต้องไหมฮะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการที่เราเปรียบเทียบเลยว่าวันนี้ ถ้าวันนี้เรา มีเงินสัก 3 ล้านบาท นะครับ 3 ล้านบาท เราเอาไปฝากธนาคาร นะครับ เราได้ดอกเบี้ย 1% ใช่ไหมครับ 1% นี้ก็ประมาณ 30,000 เนาะประมาณ 30,000 หาร 12 นะครับ 30,000 หาร 12 2 4 24 นะครับ ก็ตกประมาณ 4,000 กว่าบาท นะครับ 12 2 24 โทษทีนะครับ 12 2 24 ประมาณ 2,500 คุณเห็นไหมครับ วันนี้การที่คุณจะสร้าง ในเรื่องของดอกเบี้ยตกเดือนหนึ่ง 2,500 บาทต่อเดือนเนี่ย ท่านจะต้องมีเงินฝากอยู่ประมาณ 3 ล้าน ท่านถึงจะสามารถมี ดอกเบี้ยเงินฝากเดือนละ 2,500 แต่วันนี้เราสามารถที่จะลงทุนเพียงแค่ 60,000 เนี่ย ตัวเลขกลมๆนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เท่ากันดังนั้นในการเปรียบเทียบแบบนี้ จะทำให้หลายๆท่านเห็นเลยว่าวันนี้การลงทุน อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันมีความเสี่ยงแต่ของเราเสี่ยงที่สุดก็คือย้ายทำเล เพราะฉะนั้นวันนี้ ทุกท่านลงทุนยังไงตรงนี้ก็ เราสามารถที่จะไปต่อได้ในทุกๆสถานการณ์อยู่แล้ว เพราะว่าของเราตู้ของเรานี่มีคุณสมบัติเด่นก็คือ ย้ายที่ได้นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของการที่เราจะ ทำธุรกิจนี้เนี่ยแน่นอนครับ รายได้เราอาจจะไม่ได้มาจากช่องทาง เดียว เราจะมีช่องทางที่2ให้ท่านทำด้วย เราเรียกว่ารายได้จากการ ขยายแฟรนไชส์ นะครับ วันนี้หลังจากที่ทุกท่านซื้อแฟรนไชส์เราไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ทุกท่านได้แน่นอนก็คือ1ตู้ถูกต้องไหมครับ เอาไปตั้งที่ไหนมันก็ทำรายได้ให้ท่าน มากน้อยก็อยู่ที่ทำเลตรงนั้นนั้นอยู่แล้ว แต่แน่นอนครับวันนี้หลายๆท่านเข้ามาเนี่ยอยากจะมีหลายๆตู้ บริษัทก็เลยเล็งเห็นว่า เอ๊ะ เราจะสร้างธุรกิจนี้ให้คนทุกคนมีรายได้เพิ่มในช่องทางอื่นได้ยังไง เราก็เลยให้สิทธิ์กับทุกท่านในการเป็น ซับแฟรนไชส์นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือท่านก็คือ partner หรือว่าหุ้นส่วนของบริษัทนั่นเอง และท่านสามารถที่จะขยายสาขาได้ วันนี้บริษัท 24 นะครับ ขาย ลิขสิทธิ์ในการเป็นแฟรนไชส์ให้กับท่าน โอเคไหมครับ ท่านก็คือเป็นซับแฟรนไชส์ ของบริษัท และท่านก็สามารถที่จะขยายสาขา ออกไปเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ ท่านอาจจะเปิดเอง กี่ตู้ ก็ไม่มีปัญหา หรือจะขายแฟรนไชส์ เท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ท่านสามารถขยายแฟรนไชส์ได้ไม่มีข้อจำกัด Infinity แต่บริษัทเนี่ยได้เล็งเห็นว่าวันนี้ทุกท่านอาจจะไม่ได้อยากมีตู้เดียว ท่านอาจจะมีตู้ที่ 2 ตู้ที่ 3 ตู้ที่ 4 เพิ่ม ดังนั้นบริษัทบอกว่าทุกๆ ครั้งที่เรามีการลงทุน 57,600 อันนี้คือค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์มีราคาเดียวนะครับ ทุกครั้งที่เราซื้อเพิ่ม อันนี้เราซื้อเองนะครับ อันนี้ตู้ที่ 1 ของเรานะครับเราซื้อเพิ่มตู้ที่ 2 ตู้ที่ 3 ตู้ที่ 4 เราซื้อเพิ่มกี่ตู้ได้ แต่ทุกตู้ที่เราซื้อเพิ่มเราจ่ายราคาเดิมนะครับ แต่ในอาทิตย์ถัดไปนะครับ ในวันพฤหัสบริษัทจะมีคืนให้ตู้ละ 12,000 บาท แบบนี้ นะครับ หรือท่านเองอาจจะมีการต่อยอดในการเข้ามาเรียนรู้ในธุรกิจเรา แล้วก็เข้าใจหลักการในการขยายธุรกิจอย่างถูกต้องนะครับ มีคนที่สนใจท่านแนะนำการลงทุนให้คนอื่นนะครับ ทุกคนก็จะลงทุนเหมือนท่านก็คือ 57,600 แต่ท่านจะได้รับในส่วนของค่าการตลาดจากการที่ท่านขยายสาขาด้วยตัวเองเนี่ยอยู่ที่ตัวละ 12,000 บาทเหมือนกันนะครับ โอเคไหมครับ เพราะนั้น ถ้าเราสังเกตเลยนะครับว่าวันนี้บริษัทเนี่ย ไม่ได้มีเพดานรายได้ให้กับท่านเลย ถ้าท่านเองเข้ามาเพื่อต้องการที่จะมีรายได้แค่ช่องทางเดียวก็คือแค่ลงตู้ แล้วก็ ซื้อ เพิ่มนะครับ ท่านก็ได้ส่วนลดในแต่ละตู้นะครับเท่ากับตู้ที่2ตู้ที่3ตู้ที่4ท่านเนี่ยถูกลง แต่อย่างบางท่านเนี่ย ไม่ได้สามารถที่จะลงทีหลายตู้ได้ ดังนั้นก็เลยจะไปเน้นในการ ต่อยอดขยายสาขา ดังนั้นวันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังว่า ถ้าวันนี้ทุกท่านขยายสาขา นะครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อเองนะ หมายถึงว่า ขยายสาขา เป็นการลงทุนที่เราลงทุนแค่ครั้งเดียวนะครับ 57,600 เราเป็นซับแฟรนไชส์และเราจะขยายสาขาและ ตั้งแต่สาขาที่1ที่เราขยายนะครับ บริษัทบอกว่า จนไปถึงสาขา ที่ 20 นะครับ บริษัทจะมีค่าการตลาดให้ทุกตัวตัวละ 12,000 บาท จนถึงตัวที่ 20 นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้ท่านลงทุนแค่ตู้เดียว แต่ท่านเน้นขยายสาขาไปด้วย แล้วก็ตั้งตู้ของท่านขายกาแฟไปด้วยนะครับ ท่านจะมีรายได้เฉพาะจากการขยายสาขาเนี่ย 20 สาขาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 240,000 บาท อันนี้แหละครับที่จะเป็นช่องทางที่ทำให้ท่านสามารถที่จะเอารายได้ตรงนี้มาเพิ่มตู้ของท่านได้ หรือมีรายได้ที่เพิ่มเติมขึ้น 5-6 หลักต่อเดือนก็ได้จากการทำการตลาด ร่วมไปกับบริษัท เพราะบริษัทจะมีคอร์สอบรม ให้ในทุกๆอาทิตย์อยู่แล้วนะครับนั้นคนที่เข้ามาแล้วไม่ได้รับการอบรม ก็จะมีความรู้เฉพาะในเรื่องของการขายกาแฟจากตู้เท่านั้น แต่สำหรับคนที่เข้ามาและได้รับการอบรมเนี่ยจะได้รับใบลิขสิทธิ์ในการขยายแฟรนไชส์อย่างถูกต้อง ซึ่งท่านก็จะสามารถทำงานแบบนี้ได้นะครับ และบริษัทก็เลยบอกไว้ว่า ถ้าวันนี้ทุกท่านขยายครบ 20 สาขา สาขาที่ 21 เป็นต้นไป บริษัทจะ อัพค่าการตลาดให้ท่านจาก 12,000 กลายเป็น 18,000 บาทนะครับ ซึ่งถามว่าตัวเลข 18,000 บาทเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่ หลาย ๆ ท่านเองเนี่ย มองว่ามันมีส่วนต่าง 6,000 ถูกต้องไหมครับ นั้นทุกๆครั้งให้จำไว้นะครับว่าทุกๆครั้งถ้าเรามีการขยายแฟรนไชส์ด้วยตัวเราเองนะครับ ถ้ายังไม่ครบ 20 นะครับ เราจะยังได้ตัวละ 12,000 แต่เมื่อไหร่ที่เราครบ 20 แล้วตัว 21 เป็นต้นไปครับ ท่านจะมีค่าการตลาดจาก 12,000 กลายเป็น 18,000 และที่สำคัญก็คือว่า ในขณะที่ท่านขยายแฟรนไชส์แน่นอนครับ คนคนเดียวอาจจะไม่ได้ซื้อตู้เดียวถูกต้องไหมครับ คนบางคนอาจจะซื้อ 2 ตู้ 2 ตู้เขาซื้อ 2 ตู้ ถามว่าตู้ที่ 2 ที่เขาซื้อเนี่ยในคนสมมุติว่าคนชื่อ C แล้วกัน C ซื้อ 2 ตู้เนี่ย C เขาก็จะได้ คอมมิชชั่นคืน 12,000 เขา แต่บริษัทจะมีค่าคอมมิชชั่นให้เราด้วยตัวละ 1,500 บาท นะครับผม ใน C อาจจะซื้อ 10 ตู้นะครับ ก็คูณไปเราก็จะมีรายได้ 15,000 เห็นภาพไหมครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราเอง ทำเอง อันนี้เราได้หลักหมื่นอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ทำเอง ตรงนี้ก็คือรายได้หลักพันก็คือตัวละ 1,500 บาทนะครับผม ทีนี้ยังมีต่อครับว่าถ้าวันนี้ทุกๆท่านเนี่ยเข้ามาเนี่ยในครั้งแรกเนี่ย อันนี้พูดถึงยังไม่ครบ 20 สาขานะครับ ท่านจะมีตำแหน่งในธุรกิจนี้เราเรียกว่าผอ.หรือผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราครบแล้ว 20 ครบ 20 แล้ว นะครับ เราจะมีตำแหน่งในธุรกิจนี้เราเรียกว่าตำแหน่ง ประธานฝ่ายการตลาด ซึ่งในตำแหน่งเนี้ยสิ่งที่มันจะได้ benefit เพิ่มก็คือว่า เก็บตัวเลขที่ท่านเคยได้ 12,000 จะเป็น 18,000 ใช่ไหมครับ ดังนั้น เมื่อนาย C นะครับผม เริ่มทำงานหรือว่าซื้อเพิ่มตอนที่ท่านครบ 20 แล้วนะ จากเดิมที่ท่านได้ตัวละ 1,500 ใช่ไหมครับ ตัวเลขจะเปลี่ยนเป็นตัวละ 6,000 นะครับผม เป็นตัวละ 6,000 นะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับ ตรงนี้ จะเปลี่ยนจาก 1,500 กลายเป็น 6,000 เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ทุกท่านเองที่เข้ามาเข้าใจเรื่องของแผนรายได้ของเราเนี่ย ทุกคนจะพุ่งเป้าไปที่การครบ 20 ก่อน เหตุผลเพราะเมื่อไหร่ที่เราครบ 20 แล้ว คนที่เขาซื้อแฟรนไชส์เราไปแล้วในช่วง 20 คนแรก เกิดการ ซื้อเพิ่มหรือเกิดการขยายสาขาเนี่ย บริษัทเนี่ยจะเพิ่มค่าการตลาดจาก 1,500 กลายเป็น 6,000 ให้เราทันทีนะครับผม นั่นเท่ากับว่าวันนี้ฮะ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูชัดๆนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าวันนี้ ท่านเอง เป็นประธานฝ่ายการตลาด นะครับ ท่านมีใน A ใน B ใน C ครบ 20 แล้ว นะครับครบแล้ว นะครับตอนนี้ท่านครบ 20 ตู้แล้วนะ ปรากฏว่าตู้ 21 เป็นคนนี้ ถ้า 21 เป็นคนนี้ท่านได้ 18,000 นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่คนนี้เป็นคนนี้นะครับA อาจจะซื้อเพิ่มถูกต้องไหมครับA ก็ได้คืน 12,000 แต่เราได้ด้วยตัวละ 6,000 เพราะอะไรครับ เพราะว่าวันนี้เรามีแก็บอยู่ 18,000 ไงฮะA ซื้อเพิ่ม A ได้คืน 12,000 ดังนั้น 18,000 ลบ 12,000 มันจะเหลือแก็บตัวเลขคือ 6,000 นั้น 6,000 ตัวเลขนี้ก็เลยเป็นตัวเลขที่ท่านเองก็จะได้ จากการที่ท่านเอง ไม่ได้ทำเองแต่ ใน A ทำท่านก็ได้ตัวละ 6,000 เห็นไหมครับ แต่ขณะเดียวกันถ้าท่านยังเป็นผอ.อยู่นะครับ ท่านทำอาจจะได้สัก10ตัวก่อนแล้วกัน วันนี้ถ้าใน A ซื้ออันนี้เป็นตัวที่11แล้วกันนะ ใน A ซื้อเพิ่มใน A ก็ได้คืน 12,000 ถูกต้องไหมครับA ก็ได้คืน 12,000 ถามว่าเราได้อะไรเราได้ 1,500 นี่คือความแตกต่างครับของ2ตำแหน่งนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เข้ามาในธุรกิจนี้นะครับ อยากให้โฟกัสนะครับในการ เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของธุรกิจอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเข้ามาเรียนรู้ก็จะมีคนตามเราเข้ามาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในธุรกิจนี้เนี่ยสิ่งที่เป็น benefit เพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ช่องทางที่3เราเรียกว่า เป็นรายได้จาก ปันผล ของผงกาแฟ เรามาดูกันนะครับ ปันผลผงกาแฟคืออะไร กาแฟปกติแล้วเราซื้อถุงหนึ่งคือ110 บาท ถ้าเราซื้อเอง ความหมายก็คือว่าเราซื้อใส่ตู้เราเองเนี่ย ทุกครั้งที่เราซื้อบริษัทจะมีเงินคืนให้เราถุงละ 3.50 บาท นะครับ 3.50 บาท แสดงว่าถ้าวันนี้เราซื้อวันละถุงโทษทีเราใช้วันละถุงเดือนหนึ่งเราใช้30ถุงใช่ไหมครับ เราก็คูณไปเราก็จะได้ตัวเลขนะครับในการที่เราจะได้ เงินจากการที่เราซื้อเองเนี่ยก็คือ105 บาท โอเคไหมครับ ในทางกลับกันครับ ถ้าวันนี้ ท่านไม่ได้ซื้อเอง แต่เป็นใน A ใน B เนี่ยซื้อ บริษัทเนี่ยก็จะมีเรทของการให้นะครับ ก็คือ ถุงละ 1.2 บาทนะครับ 1.4 บาท นะครับ 1.4 บาทนะครับ จะเป็นตัวเลขเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ตัวเลขเนี่ย ก็คือจะเป็นตัวเลขที่บริษัทจะมีการเกลี่ยรายได้ให้ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพยิ่งกว่าเดิมอีกก็คืออย่างนี้ครับ สมมติว่าวันนี้ท่านเข้ามา day one ท่านก็มี1แฟรนไชส์ของท่านเองโอเคไหมครับ1แฟรนไชส์ของท่านเอง ไซส์ธุรกิจท่านก็ประมาณ 60,000 เนาะ นะครับ1แฟรนไชส์ที่ท่านมีท่านซื้อ1ท่านใช้ถุงวันละ1ถุงเนาะ 3.5 บาทต่อถุงที่ท่านจะได้ก็คูณไป30วัน ท่านก็จะมีรายได้จากการซื้อผงของตัวเองเนี่ยอยู่ที่105 บาท แต่ถ้าวันนี้ผ่านไปเป็นระยะเวลา6เดือน ท่านขยายสาขาได้20แฟรนไชส์ ที่ไม่เกี่ยวกับท่านนะ20สาขา ไซส์ธุรกิจของท่านก็เอา20คูณ 60,000 นะครับ ก็ได้เป็น1 ล้าน 2ไซส์ธุรกิจหลักล้านท่านเกิดขึ้นแล้วครับใน6เดือนนะครับงั้นใน20แฟรนไชส์นี้นะครับ ทุกคน ใช้30ถุงต่อเดือน นะครับท่านจะได้ถุงละ 2.1 บาท นะครับ นั่นเท่ากับว่าท่านจะมีรายได้จากค่าผงกาแฟเนี่ย ก็คือ 1,260 บาท นะครับ และถ้าผ่านไป6เดือน ผ่านไป6เดือนเป็น12เดือนนะครับ12เดือน นะครับ ทุกคน ก็คือมีการ โฟกัสทำ20ตู้เหมือนกันเพราะว่าทุกท่านก็จะได้เป็นประธานเหมือนกันนะครับก็จะได้ทั้งหมด400แฟรนไชส์400นะครับ ก็คูณ 60,000 ไซส์ธุรกิจท่านก็ทะลุไปถึง24ล้านบาทแล้วครับผม และค่าผงกาแฟครับมาดูครับ400แฟรนไชส์ทุกแฟรนไชส์ใช้30ถุงต่อเดือนท่านจะได้ถุงละ 1.4 บาท ตัวเลขที่ออกมาก็อยู่ที่ประมาณ 16,800 บาท เห็นอะไรไหมครับ และถ้าวันนี้ผ่านไป6เดือนรวมทั้งหมดเป็น18เดือนปีครึ่ง นะครับ ทุกคนขยายสาขาออกไปเป็น 8,000 แฟรนไชส์ ไซส์ธุรกิจท่านจะเติบโตเป็น480ล้านครับ นั่นหมายว่าท่านสามารถสร้างธุรกิจหลักร้อยล้านเนี่ยภายในเวลา 1 ปีหรือ 2 ปีเนี่ยทำได้นะครับ ดังนั้นวันนี้ 8,000 สาขานะครับ ทุกสาขาใช้วันละเดือนละ 30 ถุง ท่านได้ถุงละ 1.4 บาท คูณตัวเลขออกมาอยู่ที่ 336,000 บาท อันนี้พูดถึง 100% อยู่นะครับ นั้นตัวเลขนี้รวมตัวเลขนี้ รวมตัวเลขนี้ รวมตัวเลขนี้ทั้งหมด อยู่ที่ประมาณ 30,000 xxx และถ้าเรา success rate สัก 50% ล่ะครับ อย่างน้อยรายได้ก็ หลักแสน เห็นภาพไหมครับ หรือ success rate สัก 10% นะครับ ท่านก็ยังมีรายได้เฉพาะค่าผงกาแฟ เดือนละ 30,000 กว่าบาทนะครับ นี่แหละที่เขาเรียกว่า passive 100% เพราะเราไม่ต้อง ทำเองครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีการสั่งซื้อวัตถุดิบ สั่งซื้อผงกาแฟอยู่แล้วจากบริษัท เพราะฉะนั้นในการที่ทุกคนสั่งซื้อผงกาแฟจากบริษัททุกครั้งท่านก็จะมีรายได้จากตรงนี้ไปด้วย ดังนั้นเนี่ย ถ้าทุกท่านที่เข้ามาในแฟรนไชส์นี้นะครับ แล้วมองเห็นว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ท่านสามารถ ที่จะ พักผ่อนได้ ใน 3 ไม่เกิน 5 ปี นะครับ ทางเดียวนะครับที่ท่านจะสามารถทำได้ก็คือการ สร้าง นักธุรกิจ ที่เข้าใจ ธุรกิจ เหมือนเรา ธุรกิจท่านถึงจะเติบโตได้ เพราะว่าวันนี้การที่ท่านเข้ามาในธุรกิจนี้นะครับ ท่านสร้างตัวท่านเองเข้าใจหนึ่งคน ท่านสามารถขยายสาขาได้ไม่จำกัดถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าท่านเข้าใจแค่คนเดียว แต่ท่านไม่ได้สร้างคน มันก็จะจบอยู่ที่ท่านคนเดียว ดังนั้นวันนี้เราก็เลยมี ระบบในการสร้าง ดังนั้น คนที่จะเข้าใจธุรกิจมันเราได้ ถ้าท่านยังสร้างไม่เป็น วิธีที่ง่ายสุดคือการ เอาตัวเอง และ คนใหม่ ของท่านนะครับ เข้ามาสู่การเรียนรู้ ในเรื่องของการ อบรม แฟรนไชส์ นะครับ ซึ่งการอบรมแฟรนไชส์ของเรานะครับ จะมีการอบรมให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ในทุกวัน เสาร์ที่ 2 ของเดือนนะครับ และ วันพุธ ที่ 4 ของเดือน เหตุผลเพราะว่าบางท่านทำงานวันเสาร์เลยมีวันพุธให้ บางท่านทำงานวันธรรมดาเราเลยมีวันเสาร์ให้ ดังนั้นในทุกๆ 2 อาทิตย์นะครับ เราจะมีการอบรมแฟรนไชส์แบบนี้ และให้ท่านได้รับใบลิขสิทธิ์ในการขยายแฟรนไชส์แบบมืออาชีพให้ นะครับ ซึ่งการอบรมของเราจะใช้เวลาเพียงแค่ 1 วัน นะครับ แล้วก็จะมีคอร์สต่อเนื่องนะครับอาทิตย์ละ 1 ครั้งนะครับ ซึ่งใน 1 วันนี้ท่านจะได้ความรู้เรื่องเครื่อง นะฮะ แบบ 100% นะครับ แล้วก็เรื่องของ ธุรกิจ 100% นะครับ ดังนั้นคนที่เข้ามาธุรกิจนี้นะครับ จะประสบความสำเร็จได้จำเป็นอย่างยิ่งให้ต้องเป็นมืออาชีพ ดังนั้นเจก็ขอที่จะเป็นอีกหนึ่ง คนที่จะเป็น backup แล้วก็ช่วยเหลือทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ